ขันธ์มีห้า วิญญาณจะวนตั้งอยู่ในสี่ที่นี้ นี่เป็นองค์ความรู้ของโสดาบันที่ตรัสไว้ใน พระสูตรนี้ห้าสิบกว่านัยยะของความเป็นโสดาบัน พระองค์บอกว่าโสดาบันจะรู้ว่าวิญญาณไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้ สี่ธรรมธาตุนี้จึงเรียกว่าจัตตโสวิญญาณฐิตโยที่ตั้งวิญญาณสี่ ทำยังไงจะทิ้งมันให้ได้ไม่ให้วิญญาณมันมาตั้ง วิธีก็คือเอามันมาตั้งที่เดียว ขณะมาตั้งที่เดียวแล้วไม่ให้จิตหรือวิญญาณเนี่ยฟุ้งไปในอีกธาตุที่เหลือ นั่นคือเรียกว่าโยมกำลัง มีอินทรีย์สังวรสังวรสำรวมอินทรีย์นั่นเอง ให้จิตมีอารมณ์อันเดียวไม่ให้ฟุ้งออกไป ไม่ให้มันฟุ้งซ่าน สร้างจิตให้มีอารมณ์อันเดียวละการเพ่งอันอาศัยอารมณ์ต่างๆเสีย เห็นนะ อารมณ์ที่พระศาสดาแนะนำให้ก็คือ อานาปานสติ หรือกายคตาสติหรือสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรม แล้วทำอย่างเนี้ยจนกระทั่ง กระทำกาละ ตอนกระทำกาละพระองค์ตรัสว่าอย่างไรบอกภิกขุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลาย จงเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะ รอคอยการทำกาละ นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคสอนให้เราเอาจิตอยู่กับกาย จนกระทั่งกายแตกทำลาย แล้วจะได้นิพพาน ชนเหล่าใดบริโภคกายคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าบริโภคอมตะ กายคตาสติอันชนเหล่าใดบริโภคแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นบริโภคแล้ว กายคตาสติอันชนเหล่าใดชอบใจแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นชอบใจแล้ว กายคตาสติอันชนเหล่าใดหลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นหลงลืม กายคตาสติอันชนเหล่าใดเสพแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นเสพแล้ว